สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับดีจ้า ช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดเร็วกดเร็วกดกันหรือยังกดเร็วกดเร็ว วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ Light Island นะเพื่อนๆนะ เลเวลสามสิบสี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นน้องมนุษย์หิมะนะครับ ที่ใส่ costume นะค่อนข้างชอบผมค่อนข้างชอบ costume หุ่นยนต์อันนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆข้างๆนี่เป็นน้องไฟแล้วก็มีข้างล่างนะครับมุมจอหรือข้างล่างข้างล่างขอบขอบเลยน้องปุกปุยนะครับ เก็บเหรียญก่อน จั่วจั่วนะครับ นี่ผมมายืนคู่กันไหมเนี่ย นี่อันนี้จะ ได้ตัวของน้องนกไฟ epic มานะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัว rare นะครับส่วนตัวเทานี่เป็นตัวของ costume นะครับเพื่อนๆ ขยับสักนิดหนึ่ง น่ะไปรับน้องกันดีกว่าครับเพื่อนๆลักษณะไข่เป็นสีชมพูนะครับแล้วก็มีเหลืองๆนะ คัดคาดนะครับป่าย น้องช้าง น้องช้างชมพูแลนะครับน้องช้างชมพูแลโบสกัดนะครับ แลโบสกัดน้องช้างชมพูนะครับ จูโอ้โหตัวเบลอเลย ยังไม่ได้ตัวสีดำนี่เลยอะขึ้นดูฝุ่นนะ ป้อนขนมก่อน โอ้ ค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้อง เปิดเอา น้องต้นไม้เขาหลับอยู่นะครับ ไข่ แล้วเอาน้องปุกปุย อันนี้ได้เป็นตัวของคอสตูมนะครับ น้องปุกปุยนะผมเอาน้อง น้องปุกปุยกับน้องทันตะวันแล้วกันนะครับ ลองลองผสมกันดูเผื่อติดนะครับ มันต้องลองนะของมันต้องลองนะครับ โอเค สวย ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับนี่ ต้องย้ายย้ายมาฝั่งนี้นะครับอ่า โอเค สวยละสวยละ เกาะไฟนะครับนี่ ตอนนี้ก็จำนวนเบสอยู่ที่ สิบเก้าทับยี่สิบแปดนะครับผมก็เก็บไว้ในโรงแรมซะเยอะนะครับ อยากได้น้องเนี่ยโอ้ยจะเป็นน้องแบบน้องบัลเล่นี่เลยนะ กระโปรงสีชมพูนะครับอยากได้น้องบัลเล่อันนี้ ค่อนข้างสวยนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้การด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนด้วยน้องช้างชมพูนะครับแหล่บูสกัดนะครับ สวัสดีครับ
Dum diddly dum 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 dum. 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 Dum diddly dum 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 dum.